น้องแบ๊วชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊ว แล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ สวัสดีมวยมันสนั่นเมืองนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพักยก ยี่สิบสี่ พักยกคุณภาพ ผู้สนับสนุนรายการนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยขออนุญาตแนะนำพักยกที่ดี พักยกคุณภาพ พี วาย ยี่สิบสี่ จด ไอ ดี ไว้ก่อนเลยดีกว่านะคะ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยก ยี่สิบสี่ จบครบเครื่องเรื่องมวยค่ะ มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ป เรื่องการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องแบ๊วการันตีค่ะ เล่นง่ายระบบออโต้ จด ไอ ดี ไลน์ไว้หรือแอดมาเลยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ อัปเดตโปรแกรมมวยมันสนั่นเมืองวันอังคารที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ถ่ายทอดสดตามเวลาเดิม คู่ที่หนึ่ง ทัพหน้าเจอกับเด่นชัยนะ และคู่ที่สอง ทัพไทยเจอกับเชี่ยวชาญ และคู่สามนะคะ ยอดขุนเดชเจอกับตวงเพชร และคู่สี่ คู่เอกของรายการช่วงที่หนึ่งนะคะ บัลลังก์เพชรเจอกับน้ำพุนะคะ ตามรูปภาพเนื้อตัวสี่คู่นะคะ ก็เนื้อตัวดีทุกคู่นะ ทีนี้มาฟังรายละเอียดข้อมูลประวัตินักมวยเลยดีกว่า ก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ และเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆ กด ซับสไครบ์ รอข้อมูลดีๆจากช่องเลยค่ะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเปิดการมองเห็นให้ด้วยนะคะ แฮ่ๆเอาขนมมาอวดนะคะ หนูหัดทำขนมนะคะ ช่วงนี้น่ากินไหมคู่ที่หนึ่งนะ ทับหน้าเจอกับเด่นชัย คู่นี้ชกพิกัดร้อยสามปอนด์นะ เมื่อกี้หนูอุตส่าห์ทำคลิปเสร็จแล้วห้าสี่คู่เลยนะกำลังจัดเก็บอยู่ดีความจำเต็มกำลังจะกดเคลียร์พื้นที่คลิปหาย โอ้โห เสียเวลามากๆนะคะ ก็คู่หนึ่งนะ เดี๋ยวขอแบบรูปรัดเนาะ อันนี้เนาะ เอาแบบ เอาแบบนี้ เอาแบบรัวๆนะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะ แต่คลิปทำเสร็จแล้วมันหายไง อันที่ทำละเอียดนะคะ ก็คู่นี้ชกพิกัดร้อยสามปอนด์นะคะ ก็เมื่อเช้านะคะ มุมแดงชั่งได้ร้อยสองจุดสองขาดนิดหน่อย ส่วนน้ำเงินก็ชั่งขาดนิดหน่อย ร้อยสองจุดห้า นะคะ เป็นมวยซ้ายเจอกับมวยขวานะคะ มุมแดงเป็นมวยซ้ายฝีมือ ครบเครื่องแข้งซ้ายตัวแรงไล่แขนแทงดีนะคะ เด้งตีเด้งตีเหลี่ยมเชิงดีลูกชายยุทธการนะคะ ส่วนมวยขวาก็เป็นมุมน้ำเงินนะ เป็นมวยขวาเขาในเหนียวหนุ่มหนักบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะ ซ้อมที่ปอพีนภัสนะ ส่วนเจ้าทัพหน้าซ้อมที่เพชรปตอนะคะ การผ่านมวยน้ำเงินดูดีกว่านะคะ ห้าสิบ ครั้ง ส่วนแดง สามสิบ ครั้งนะคะ ส่วนสูงแดงสูงกว่า สาม เซนนะคะ เป็นนักชกรุ่นราวคราวเดียวกัน สิบห้า ปีนะ มุมแดงส่วนน้ำเงิน สิบหก ปีนะ ความพร้อมนะ แดงดูดีกว่านิดๆนะ ความสดพอๆกันนะ ห่างกันปีเดียว ช่วงการชกนะ ห่างกัน สาม เซน แดงสูงกว่านิดๆ ประสบการณ์น้ำเงินดีกว่านะ การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักอยู่ที่น้ำเงินนะคะ ก็ช่างขาดทั้งคู่แรงพละกำลังนะ น้ำเงินดีกว่านิดๆนะ เก๋ากว่า ความแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเท่ากันนะ คู่นี้นะหนูชอบไปที่มุมน้ำเงินนะ การผ่านมวยดีกว่าแล้ว หนูก็ชอบค่ายพีรพัฒน์อยู่แล้ว ปอพีรพัฒน์อยู่แล้วนะคะ ก็ตามเส้นกราฟนะ เขาก็ชี้ไปที่น้ำเงินเหมือนที่หนูคิดนะ ฟันธงค่ะ คู่สองนะคะ ทัพไทยวันนี้เจอกับเชี่ยวชาญนะคะ คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อย หนึ่งปอนด์นะคะ เมื่อเช้ามุมแดงชั่งได้ ร้อยหนึ่งจุดสอง นะ เกินมา ศูนย์จุดสอง ส่วนน้ำเงินชั่งได้พอดีนะ ทัพไทยสอเปรมบุตรนะคะ เจอกับเชี่ยวชาญบอสุรชา นะคะ คู่นี้ มุมแดง สิบห้า ปี เจอกับมวยรุ่นน้อง สิบสาม ปีนะ ความพร้อมพอๆกันนะ มุมแดง ยี่สิบห้า วันนะ เชี่ยวชาญอยู่ที่ ยี่สิบสาม วันนะ การผ่านมวยแดงดีกว่านะ ก็ สี่สิบ ครั้งนะ มุมแดง ส่วนน้ำเงิน สามสิบ ครั้ง เป็นมวยซ้ายกับซ้ายเจอกันนะคะ ก็มุมแดงครบเครื่องอีกคนนึงฝีมือนะ มวยฝีมือนะคะ ก็น้ำหนักปล่อยๆนะคะ สี่สิบสาม มุมแดงเล็กกว่าน้ำเงิน สี่สิบหก นะคะ มุมแดงซ้อมที่เพชรปตอ ส่วนน้ำเงินซ้อมที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว ก็ คนหนึ่งนะมุมแดงเป็นมวยซ้ายฝีมือคล่องครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้ายการผ่านมวยดีกว่านะ
ลูกชายของ
ไล่แขนแทงยัดไส้ดีนะคะ
ยุทธการปตอนะ
ก็น่าจะเป็นพี่น้องกันกับคู่แรกนะ เจอกับมวยฝีมือนะคะ คล่องครบเครื่องเข่าในเหนียวลูกหนักขวางนะ แทงแรงดีนะ ฟอร์มกำลังสดนะ เป็นน้อง สิบสาม ปีนะ เตี้ยสั้นกว่ากันแค่สองเซน มุมแดง หนึ่งร้อยหกสิบสาม มุมน้ำเงิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะคะ ราชบุรีเจอกับบุรีรัมย์นะคะ ซ้ายกับซ้ายเจอกันนะคู่นี้ มาดูสามฟอร์มล่าสุดนะคะของมุมแดงนะ ก็เตี้ยสั้นกว่ากันสองเซนในรูปภาพก็ไม่ไกลกันเลยนะคะ ก็เคยชนะคะแนนอัจฉริยะออุดอุดรนะคะ แล้วก็เคย ชนะคะแนนเนมาวอธีรวัฒน์นะที่ศึกเจ้ามวยไทย หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์นะ แล้วก็มา สี่สิบห้า กิโลเดือนสองปีหกแปด มาแพ้คะแนนฟ้าสว่างทรายมูลสนุกเกอร์ที่มวยมันสนั่นเมืองไอ้มวยมันวันศุกร์นะคะ ส่วนน้ำเงินนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ปกติก็ชกอยู่ สี่สิบเอ็ด โล หนึ่งร้อยสี่ แล้วก็มา สี่สิบเอ็ด โลวันนี้ชก หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์นะคะ เชี่ยวชาญนะคะ สามฟอร์มล่าสุดของเขานะ ก็เคย ชนะเสาหน้า เสาหน้าพยัคฆ์เมืองชนนะคะ แล้วก็มา แพ้คะแนนเพชรฉัดเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมนะ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์ แล้วก็มาแพ้กะเหลี่ยงไทยกอเพชรสิทธิ์นะคะ สี่สิบสี่ กิโล ปกติเขาก็ชก หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสอง มานะคะ ดูจากเส้นกราฟนะคะ เท่ากันเลยนะ ความพร้อมความสดช่วงการชกพอๆกันนะคะ ห่างกันสองเซนมองว่าเท่ากันแหละ ประสบการณ์แดงดีกว่านะคะ การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักเขาก็ไม่ชี้ที่ใครเลยนะ แรงพละกำลังความทนทานแข็งแกร่งเท่ากันนะ คู่นี้หนูชอบไปที่มุมน้ำเงินนะคะ ก็ชอบตรงกับเส้นกราฟอีกแล้วนะคะ ก็ฟังหนูแล้วก็ ดูคิดวิเคราะห์ดีๆนะ หนูก็แพ้ทางมวยเสียโบ๊ทนะคะ หนูก็ไม่ค่อยเก่งอันนี้นะคะ แล้วทำดีๆแล้วอยู่ดีคลิปหายด้วยยิ่งรีบไปใหญ่เลย คู่นี้ชอบน้ำเงินค่ะ และคู่สามรองคู่ รองคู่เอกแหละ ช่วงที่หนึ่งนะคะ ยอดขุนเดชเจอกับตวงเพชรนะคะ ตวงเพชรพานทองยิมเจอกับยอดขุนเดชสอเป็นบุตรนะคะ ก็ตะกุกตะกักหน่อยยิ่งรีบยิ่งช้าเลยนะคะ วันนี้ชกพิกัดร้อยห้าปอนด์ทั้งคู่ชั่งขาดนิดหน่อยนะ มุมแดงชั่งร้อยชั่งได้ร้อยสี่จุดแปดน้ำเงินชั่งได้ร้อยสี่จุดเก้าขาดคนละนิดละหน่อยนะ อายุนะมุมแดงสิบห้าปี น้ำเงินสิบหกปีมองว่ารุ่นราวคราวเดียวกันความพร้อมมุมแดงยี่สิบห้าวัน ตวงเพชรอยู่ที่หนึ่งเดือนห้าวันก็ไม่ไกลกันห่างกันสิบวันนะคะ คนหนึงเป็นมวยราชบุรี คนหนึงเป็นมวยกำแพงเพชรนะคะ ก็ ซ้อมรอ เดี๋ยวก่อนซ้อมที่ คนหนึ่งนะซ้อมที่เพชรปตออีกคนหนึ่งเกียรติฉัตรชัยนะซ้อมที่อยู่ลุงโด่งเป็นคนดูแลนะถ้ากำแพงเพชรนี่ช่วงนี้ฟอร์ ฟอร์มค่ายกำลังสดเลยนะคะไม่ค่อยแพ้เลยนะเดี๋ยวนี้นะก็มุมแดงซ้อความพร้อมไอ้มุมแดงนะยี่สิบครั้งนะการผ่านมวยน้ำเงินสามสิบครั้งก็การผ่านมวยไม่มากไม่ไม่มากไม่น้อยไม่ไกลกันนะมองว่าพอๆกันค่อนข้างน้อยนะคะ ก็น้ำหนักไปปล่อยมุมแดงห้าสิบน้ำเงินห้าสิบเอ็ดนะ เวทเก่งของเขาวันนี้ชกในเวท เก่งของมุมแดงนะน้ำเงินก็เวทร้อยสามร้อยสี่ก็ประมาณนี้นะคะเพิ่มมานิดเดียวเองนะก็ถือว่าไม่ไม่ได้ขาดทุนไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะคะก็เจ้ายอดขุนเดชหรือ ขุนเดชยุทธการมวยไทยนะคะเป็นมวยบู๊เปิดเกมเตะขาต่อยขาหมัดหนักตัก หมัดหนักปั้มรัดฟัดตีศอกสวนอันตรายนะคะลูก เป็นอะไรอะความแข็งแกร่งกว่าน้องเก่งกาจลูกเขาขวางนะคะ ก็ฉายาเยอะนะคะลูกเขาก็บอกในนี้นะก็เป็นค่ายเดียวกันมาจากปตอนะซ้อมที่เพชรปตอนะส่วนน้ำเงินนะคะ ก็ซ้อมที่เกียรติฉัตรชัยนะสีเสื้อเขาก็เจ้าตวงเพชรพวงทองยิมหรือตวง หรือเจ้าตวงเพชรเกียรติฉัตรชัยนะคะลุงโด่งดูแลอยู่เป็นมวยเข่าขวางหน้าแทงแรงดีครบเครื่องนะคะหนักแรงทุกลูกก็ได้เปรียบเรื่องความสูงนะ มวยเข่ามากับความสูงผมมองว่าตรงตามตำราเป๊ะนะเมื่อเช้าช่างขาดทั้งคู่รูปร่างชกใกล้เคียงกันเลยนะคะ ประสบการณ์น้อยทั้งคู่นะมุมแดงยี่สิบครั้งนะก็เคย เคยแพ้คะแนน นกหวีด มานะคะแล้วก็มาแพ้วันชนะมราชภัฏจอมบึงแล้วก็มาชนะคะแนนฉลามขาวก้องธรณีมวยไทยนะที่มวยมันมันสุกชกอยู่ร้อยห้าปอนด์นะเก่งเก่งร้อยห้าปอนด์ร้อยเจ็ดปอนด์แพ้นะคะ ส่วนเจ้าตวงเพชรนะก็เคยชนะน็อกยกสามโบวี่เล็กซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะที่ศึกเพชรยินดีนะ จริงๆหนูก็ชอบตวงเพชรนะแต่ข้อมูลไม่ค่อยมีเลยนะคะ มาดูเส้นกราฟนะคะ ก็ไม่ไกลกันเลยนะความพร้อมอยู่ที่แดงห่างกันสิบวันนะการได้พักผ่อนนะคะความสดนะห่างกันแค่ปีเดียวนะเขามองว่าแดงดีกว่าช่วงการชกน้ำเงินสูงกว่าห้าเซนประสบการณ์น้อยทั้งคู่นะน้ำเงินดีกว่านิดหน่อยการได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักวันนี้ชกในเวทแดงนะแต่ว่าน้ำเงินเพิ่มมาแค่เวทเดียวนะคะแรงพละกำลังความทนทานแข็งแกร่งนะคะเท่ากันนะคะเมื่อเช้าชั่งขาดทั้งคู่นิดหน่อยนะคะก็แล้วแต่ชอบนะคู่นี้ส่วนตัวชอบไปที่ตวงเพชรพานทองยิมชอบมากๆชอบสุดๆนะคะการผ่านมวยน้อยทั้งคู่แต่น่าจะเก่งน่าจะครบเครื่องหนักแรงมีวินาทีทองนะคะเพราะว่าการผ่านมวยน้อยมาชกคู่สามนี่ถือว่าเก่งนะฟันธง คู่สี่นะคะคู่เอกของรายการช่วงที่หนึ่งบัลลังก์เพชรนะคะเจอกับน้ำพุนะคู่นี้นะคะชกกันพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์นะคะ ความสูงเตี้ยสั้นกว่ากัน แปด เซนนะ น้ำพุตัวเล็กอีกแล้วนะคะ ก็มุมแดงนะคะ เจ้าบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเคยแพ้น็อกเจ้าอะไรนะ เจ้า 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 เจ้านกเขาอะไรนะ นกเขากมสิบเอ็ดอะ ที่เขาชกช่องเจ็ดแล้วเขาแพ้ <laughs> หนูลืมชื่ออีกแล้วนะ ก็เดี๋ยวค่อยทวน นึก นึกไม่ได้ผ่านก่อนแล้วกัน ก็เป็นมวยมาจาก นครศรีธรรมราชเจอกับศรีสะเกษการผ่านมวยดูเป็นรอง เจ็ดสิบ ครั้งนะ ส่วนน้ำพุ หนึ่งร้อย ครั้งแต่เตี้ยกว่า แปด เซนนะคะ ความ ความพร้อมนะ มุมแดงดีกว่านะ น้ำพุอยู่ห่างเวทีอยู่ สอง เดือน สี่ วันเลยนะคะ ส่วนมุมแดง หนึ่ง เดือน ห้า วัน เป็นนักชกมุมแดง สิบหก ปีเป็นน้องนะ ส่วนน้ำพุ ยี่สิบเอ็ด ปี แต่แลดูเหมือนรุ่นเดียวกันนะ เพราะเขาตัวเล็กนะคะ ก็มุมแดงเป็นมวยมาจากบาง เป็นมวยมาจากนครศรีธรรมราชนะ ซ้อมที่บางแสนไฟท์คลับนะ แฟนคลับน่าจะเยอะนะคะ วันนี้นะ แฟนคลับเด็กๆน่าจะมาดูเยอะนะ เด็กมัธยมสาวๆนะคะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะ เจอกับมวยขวามวยฝีมือการผ่านมวยร้อยครั้ง ก็เป็นมวย ซ้อมที่ดาบทิศบางรักกาญจนบุรีนะ น้ำหนักปล่อยๆ น้ำเงินเล็กกว่านะ ห้าสิบสอง มุมแดง ห้าสิบสี่ นะคะ เวทเก่งมุมแดง ร้อยสิบ ร้อยเจ็ด ไม่เกิน ร้อยสิบ นะคะ วันนี้ชกในเวทเก่งนะ ร้อยแปด เมื่อเช้าชั่งได้ ร้อยเก้าจุดสอง ลด หนึ่งจุดสอง นะ ส่วนเจ้าน้ำพุนะ ก็เวทเก่งเขา ร้อยห้า ไม่เกิน ร้อยแปด วันนี้ชกใน ร้อยแปด ก็เวทเก่งเขาเหมือนกัน เมื่อเช้าชั่งเกินเหมือนกันนะ ร้อยเก้าจุดสาม เกินมาพอๆกันนะ ลด หนึ่งจุดสาม มุมแดงลด หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็มุมแดงเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เก๋าหลักเหลี่ยม ดีอาวุธหนักแรงทุกลูกนะ แต่หนูมองว่าโดนเตะขาวันนั้นแพ้น็อกไวนะคะ ก็แพ้น็อกเจ้าอะไรนกเขากมสิบเอ็ดอะ ที่เขาไปชกตักศึกอะ ไปชกศึกเสียโบ๊ทนะ ส่วนน้ำพุนะเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง เตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีเหนียวแน่นวงในดี เตะขาหนักแรงนะคะ ออก ออกลูกเตะแรงนะ เข้าทางเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาขาเขามีจุดอ่อนนะ เพราะวันนั้นเขาแพ้ถูกเตะขาแล้วเขาแพ้อะ แพ้แบบมีอาการแล้วก็มาโดนชกท้องทีนึงมั้งหรืออะไรสักอย่างแล้วก็นอนเลยนะคะ เจ้าบัลลังก์เพชรนะ เมื่อปีที่แล้วนะ สามฟอร์มล่าสุดนะคะ เคยชนะคะแนนขุนหารนะ แล้วก็เคยชนะคะแนนพายทองคำล่าสุดนะคะ มาแพ้น็อกดอกไม้ไฟนะคะ ชกร้อยแปดปอนด์นะ ร้อยหก ร้อยหกนี่เขาชนะนะคะ พอเพิ่มมาชกร้อยแปดปอนด์เขาแพ้นะ วันนี้ก็ชกร้อยแปดปอนด์นะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะคนเดียวกันแหละ กับที่หนูเห็นเขาแพ้น็อกนะ วันนั้นลืมเกร็งท้องหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ก็บัลลังก์เพชรแหละมั้ง แต่เขาชกคู่เอกเร็วจัง สับสนนะคะ เพราะหนูก็ไม่ค่อยเก่งศึกนี้นะ ความจำยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะเพิ่งมาวิจารณ์นะคะ ผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ สามฟอร์มล่าสุดของน้ำพุนะคะ เคยแพ้ เคยชนะดอกไม้ไฟนะคะ ร้อยหกปอนด์ แล้วก็มาชกร้อยหกปอนด์ มาแพ้น็อกยกห้าเพชรทวีชัย แล้วก็มาชกร้อยเก้าปอนด์ ชนะน็อกปลายฟ้านะ ยกสี่ ล่าสุดนะคะ ก็ต่อน้ำหนักให้เพื่อนร้อยสิบปอนด์นะ เอามาแพ้น็อกยกห้ากับเพลงเอราวัณนะ ก็มองว่าเวทวันนี้ชกร้อยแปดเขาน่าจะไม่แพ้นะ ความพร้อมอยู่ที่แดง ความสดอยู่ที่แดงนะคะ ช่วงการชกอยู่ที่แดงนะ ประสบการณ์นะ การได้เปรียบเสียเปรียบน้ำหนักอยู่ที่น้ำเงิน แรงพละกำลังแดงดีกว่าความทนทานแข็งแกร่งชี้เท่ากันนะคะ ก็แพ้ชนะมีโอกาสออกได้ทั้งสองถ้าเท่ากันอย่างนี้ก็ต้องแล้วแต่กรรมการลุ้นเอาเหมือนหวยเลยนะคู่นี้นะหนูชอบไปที่น้ำพุนะมุมน้ำเงินนะคะก็เขาออกลูกเตะหนักแรงดีถ้า มุมแดงโดนขาไม่ได้ก็มีโอกาสชนะ ก็ หนังสือที่โลกไม่สวยนะคะเพราะโลกนี้เต็มไปด้วยดงไมยราบนะคะไม่ใช่ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์นะคะก็มีโอกาสแพ้ชนะได้ทุกคู่นะคะหนูก็ มั่นใจในข้อมูลมวยหนูก็ไม่รู้แพ้ชนะยังไงผิดพลาดประการใดนะคะก็ขอโทษขออภัยนะคะแต่ถ้าจะชนะทุกคู่ก็จะดีใจมากๆนะคะเฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะขอบคุณพักยกยี่สิบสี่ผู้สนับสนุนรายการสำหรับทีเด็ดวันนี้นะคะพอมาดูตอนจบปิดท้ายโหหนูชอบน้ำเงินยกมุมเลยนะคะก็ชอบที่สุดชอบไปที่ตวงเพชรนะคะ ส่วนคู่สี่นะลุ้นเราเหมือนหวยเลยนะคะเพราะว่าเขาชี้ว่าแพ้ชนะเท่ากันเลยนะดูที่กรรมการนะคะคู่หนึ่งชอบไปที่เด่นชัยคู่สองก็เชี่ยวชาญนะคะสูงกว่านะคะก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะรักหนูเอ็นดูหนูนะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำงานด้วยนะคะเปิดการมองเห็นในช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ